สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานนะครับ ระบบการ เช็คชื่อ ซึ่งผมได้เพิ่มเติมบันทึกการดื่มนม โรงเรียนของนักเรียนไปด้วยในแต่ละวันนะครับ ว่าวิธีการ ใช้งานจากฟีเจอร์เพิ่มเติมตัวนี้ นะครับ มัน มีอะไรบ้าง นะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือถ้าเราเข้ามาในหน้าจอ ตัวนี้นะครับ หน้าจอของสารบัญเนี่ย นะครับ มันก็จะเป็นคือผมอยากจะชี้แจงว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมาเรียนในแต่ละวันของนักเรียน ซึ่ง อย่างกรณีวันนี้เป็นวันพุธที่ 28 นะก็ถ้าเรามาหน้านี้แล้ว ห้องไหนยังว่างๆก็แสดงว่ายังไม่คลิกเช็คชื่อนะครับ มันก็จะขึ้นว่างๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราไปกรณีวัน ที่ 27 นะครับ เราเลือก 27 นะครับ เห็นว่าโอเค ก็ยังมีบางห้องนะครับที่ยังไม่คลิกเช็คชื่อนะครับ ก็จะเป็นห้องที่อยู่ว่างๆยกตัวอย่างเฉยๆครับทีนี้ในชีตถัดมาก็จะเป็นชีต นะครับที่แจ้งว่ารายชื่อของเด็กที่ไม่มาเนี่ยครับเดินผม ทำให้มันจางเนื่องจากว่าป้องกัน YouTube นะครับ เพราะว่าการละเมิด ข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กนะครับถ้าเราโชว์ชื่อเด็กนะก็จะเป็น ว่าใครขาดลาในชั้นไหนบ้างนะครับ ถ้าเราดูก็จะเป็นถูกลิงก์ไปสู่อัตโนมัตินะครับ ทีนี้มันจะมี ตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือสรุปการดื่มนม นะครับ ก็จะนับว่าถ้าเด็กมานะครับในแต่ละวันเนี่ย กี่คนก็คือเด็กที่ได้รับการดื่มนมนะครับนี่ก็จะเป็นการสรุปประจำเดือน ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เรื่องในส่วนของการ ของนมโรงเรียนนะครับ ก็จะ เป็นเพื่อแนบนะครับทุกเดือน นะครับ เข้าไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมได้ตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ยากนะครับ คลิกเลือกนะครับ แล้วก็เลือกเซลล์นะครับ แล้วก็ สั่งปริ้นเลยนะครับ ถัดไป นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งปริ้นเลยครับผมสมมติว่าเราจะมาเดือน ก็คือแค่ลากลงนะเพราะว่าผมซ่อนเซลล์ไว้หมดแล้ว นะครับ นี่ก็คือเดือนมิถุนายนครับ ก็ไปที่ เดือนมิถุนายนนะครับ ไปที่ไฟล์ พิมพ์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องเลือกเป็นเซลล์ที่เลือกนะครับที่เราเลือกก่อน มันก็จะเป็นการสรุปนะครับออกมานะครับ ก็จะเป็นลายเซ็นของผู้รับผิดชอบโครงการ แล้วก็รองผู้อำนวยการที่ดูแลเรื่อง บริหารทั่วไปนะครับ แล้วก็ลายเซ็นผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนอันนี้คือผมเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับ ที่อยู่ในสารบัญเช็คชื่อนะครับ อันนี้คือเป็นสรุปเช็คชื่อ ซึ่งแต่ละคนผมเชื่อว่าตอนนี้ก็อาจจะดึงไปอยู่ที่หน้าจอ ของตัวเองแหละนะครับ เพื่อจะได้เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เข้าไปลิงก์ในแต่ละระดับชั้น ทีนี้ผมจะโชว์ว่าเอาแล้วไอ้ตัวเช็คชื่อ หรือว่าดื่มนมเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง จะไปที่ป.6/4 นะครับ อันนี้ผมก็เบลอชื่อเด็กไว้นะครับเพื่อป้องกัน ข้อมูลส่วนตัวของเด็กนะครับ ปกติเนี่ยเช็คชื่อผมจะไม่ทวนแล้วนะครับ ก็คือ โอเคว่าถ้าเมื่อใดที่เราเช็คนะครับ ก็เราจำเป็นต้องติ๊กข้างบนด้วยนะครับ เพื่อจะบอกว่าเราได้เช็คชื่อแล้วครับอย่างกรณี6/4เนี่ยก็28วันนี้ก็ เช็คเรียบร้อยไปแล้วนะครับมีเด็กป่วย2คนยกตัวอย่างนะ ทีนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่เรา ทีนี้ แล้วดื่มนมมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นชีตดื่มนมนะครับ บันทึกดื่มนมนะครับ ตัวนี้ นะครับถ้าทันทีที่เราเช็คชื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะดูว่าเด็กเนี่ยได้รับการดื่มนม นะครับอย่างกรณีนะครับก็คือ เราอาจจะมาติ๊กไว้ก่อนหรือว่าติ๊กทีหลังก็ได้นะครับอย่างกรณีเนี่ยถ้าเราติ๊กว่าเราเช็คชื่อเด็กแล้วนะครับ27 28นะครับอย่างกรณี28มันก็จะเป็นเครื่องหมายถูก นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้หลังจากเช็คชื่อเสร็จก็ขอให้เรามาเช็คชื่อที่ตรงนี้นะครับคลิกติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วถ้าวันศุกร์เราเช็คชื่อเด็กเสร็จเราก็ติ๊กแบบนี้มันก็จะนับจำนวนนะครับ นี้อันถัดมาก็คือตัวที่เป็นน้ำหนักส่วนสูงนะครับว่าในแต่ละเดือนเราต้องเอาข้อมูลชั่งน้ำหนักส่วนสูงผมก็ได้สร้างลิงก์นะครับ อยู่ข้างบนของทุกชั้นนะครับก็คือคลิกตรงเนี้ยนะครับมันจะลิงก์ไปที่น้ำหนักส่วนสูง6/4เลยเมื่อกี้ก็คือเดือน8ใช่ไหมครับเราก็เลื่อนมาที่เดือน8นะครับก็ มากรอกน้ำหนักส่วนสูงไปเลยนะครับทีนี้พอเรากรอกเสร็จปุ๊บ ข้อมูลนะครับมันจะวิ่งเข้ามาหาตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมเลยดำเนินความสะดวกทำลิงก์ไว้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักการครับอย่างที่ผมบอกว่า เรากรอกน้ำหนักส่วนสูงเดือนละครั้งนะครับแล้วตัวนี้เองเนี่ยถ้าเราทำเสร็จเราก็มาติ๊ก นะครับแล้วมันก็จะนับให้เดือนละครั้ง ในการปริ้นก็เหมือนกันครับแค่เลือกลงมาครับลากมาให้สุดนะครับ แล้วไปที่ไฟล์นะครับพิมพ์ นะครับไปที่ เซลล์ที่เลือกนะครับก็แค่นี้ ครับ แล้วก็ เราอาจจะมาคอมเมนต์นิดหน่อยนะครับถ้าสมมุติว่าเราคอมเมนต์ว่าเด็กมันอ้วน กี่คนยังไงประมาณนั้นนะครับว่าเด็กอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าหรือว่าถ้าเด็กมาไม่ครบเนี่ย เราก็เอานมที่เหลือแจกจ่ายไปทางไหนยังไง ก็จะเป็นหลักฐานนะครับอันนี้จะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้แต่เราก็สามารถปริ้นตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ ปริ้นตัว ใบเช็คชื่อนะครับ ปริ้นใบเช็คชื่อประจำวัน นะครับว่าโอเคปริ้นตัวนี้ประจำเดือนก็แนบไปด้วยกัน นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าเราสามารถ นะตอนนี้ผมตั้งค่าหน้ากระดาษให้ตอนนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือส่วนที่เป็นเช็คชื่อนะครับ มาเซลล์ที่เลือกนะครับ คุณครูก็สามารถ สั่งถัดไปแล้วก็พิมพ์ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณครูสามารถ ใช้การเช็คชื่อเนี่ยในการ ไอตัวแบบเช็คชื่อเนี่ยในการเช็คการดื่มนมด้วยเพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบนมโรงเรียนเนี่ยนะต้องการให้เรามีใบบันทึกการ ดื่มนมของเด็กแต่ละวันก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คุณครูทุกๆท่านก็ขอบคุณมากครับ